สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Together อีกครั้งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของช่องที่ชื่อว่าแคลนะคะ ซึ่งเขาเป็นคนแคนาดาและอาศัยอยู่ที่โตรอนโตนะคะ ซึ่งเขาจะมาเปรียบเทียบที่แคนาดากับที่กรุงเทพนะคะ ว่าจะต่างกันอย่างไร เขาได้บอกว่าเขาชื่อแคลและได้อาศัยอยู่ที่กรุงเทพประมาณ แปด ปีแล้ว เขาก็จะพูดถึงประเทศแคนาดาที่เมืองโตรอนโตเปรียบเทียบกับกรุงเทพของประเทศไทย ว่าจะต่างกันอย่างไรบ้าง เขาได้เล่าว่าที่เมืองโตรอนโตก็เป็นความทรงจำที่ดี เพราะว่าเขาโตที่นั่นเป็นเมืองที่มีความสวยงาม แต่ก็ได้มีสิ่งที่เขาคิดว่าไม่ดีนั่นก็คือค่าครองชีพนั่นเอง ซึ่งถ้าใครต้องการที่จะซื้อหรือเช่าบ้านที่นั่นก็จะราคาค่อนข้างสูงมากๆ อย่างบ้านที่พ่อแม่เขาเคยซื้อ ราคาประมาณ สองแสนสามหมื่น เหรียญสหรัฐ แต่ในตอนนี้มีราคาถึงประมาณ หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงขึ้นอย่างมาก และราคาค่าเช่าก็เหมือนกัน เขายังเคยเล่าอีกว่าเขาเคยเช่าอพาร์ตเมนต์ในราคาประมาณ หกร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อเดือน แต่ในวันนี้ราคาเปลี่ยนเป็น สามพัน เหรียญสหรัฐ และถ้าเป็นห้องแบบหนึ่งห้องนอนราคาก็จะประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐเลย ซึ่งราคาก็ค่อนข้างสูงจริงๆค่ะ ซึ่งคนที่ทำงานที่นั่นก็จะเจอกับค่าที่พักและค่าครองชีพที่ราคาสูงขึ้นมากๆ แต่เงินเดือนก็ได้เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่พอสำหรับจ่ายค่าครองชีพที่นั่น ซึ่งก็ถือว่าเป็นภาวะเงินเฟ้อด้วย ก็บางทีจะทำให้ธุรกิจบางอย่างก็ซบเซาแล้วก็ไม่มีคนทำธุรกิจ และคนทั่วไปก็เลือกที่จะอยู่บ้านแทนไม่ออกไปไหน เพราะว่าจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย แต่มันก็ทำให้เมืองทั้งเมืองกลายเป็นเมืองที่ว่างเปล่าและน่าเบื่อ เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจและค่าครองชีพที่สูงนั่นเอง รวมทั้งยังเจอกับภาวะที่มีอาชญากรรมในวงกว้างเพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะภาวะเศรษฐกิจอีกนั่นเองและรวมถึงระบบการดูแลสุขภาพของที่ประเทศแคนาดา ซึ่งพ่อแม่ของเขาก็มีอายุมากแล้วนะคะ การที่จะเข้าระบบการดูแลสุขภาพนั้นต้องใช้เวลาในการรอมาก หรือค่อนข้างนาน เช่น เมื่อแม่ของเขาป่วยก็นัดหมอศัลยกรรมกระดูกและข้อ ก็ใช้เวลารอค่อนข้างนานมากประมาณ สิบแปด เดือนเลย ซึ่งก็ถือว่าระบบการดูแลสุขภาพในแคนาดาตกอยู่ในสภาวะวิกฤต เขาคิดว่าคุณภาพชีวิตก็ค่อนข้างลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมา และเขาก็ได้จากเมืองนี้มาในปี สองพันสิบเก้า เพื่อย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย แล้วเขาก็จะเปรียบเทียบชีวิตของเขาในกรุงเทพประเทศไทยให้ฟังนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เขาบอกว่าจริงๆแล้วในชีวิตของคนทุกคนก็แตกต่างกันตามสถานการณ์ของแต่ละคน และตามความจำเป็นพื้นฐานซึ่งไม่เหมือนกัน แต่ว่าชีวิตของเขาในกรุงเทพนั้นมีราคาค่าครองชีพที่ถูกกว่าในแคนาดาเป็นอย่างมาก ซึ่งในขณะที่เมืองโตรอนโตที่บ้านของเขานั้น มีราคาค่าที่อยู่อาศัยที่ค่อนข้างสูงมากๆ ก็จะส่งผลให้ชีวิตเขามีความลำบากมากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับที่กรุงเทพได้มีการก่อสร้างคอนโด ซึ่งค่อนข้างบูมมากในช่วงที่ผ่านมา ก็จะมีคอนโดที่ว่างค่อนข้างมากๆเลย ก็ทำให้เราสามารถเช่าคอนโดที่ค่อนข้างทันสมัยในกรุงเทพได้ในราคาที่ไม่ได้แพง ก็จะประมาณ สองร้อย เหรียญสหรัฐต่อเดือน แต่กรุงเทพก็มีสิ่งต่างๆมากมาย ที่สามารถจ่ายได้ในราคาที่ไม่แพงและเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้ง่าย เป็นปัจจัยสำคัญ ที่ดึงดูดให้เขามาที่กรุงเทพ และที่สำคัญที่กรุงเทพจะมีวัฒนธรรม มีความเป็นมิตร แล้วก็มีชุมชน มีชีวิตชีวา ผู้คนก็ร่าเริงอีกด้วย ก็จะมีตลาดกลางคืน แล้วมีพื้นที่สาธารณะ เช่นสวนสาธารณะ และในทุกมุมถนนก็จะมีการขายอาหาร แล้วบางที่ก็จะเป็นโซนกินอาหารในตอนเย็น ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงอีกด้วย ผู้คนก็จะมาพบปะสังสรรค์กันและกินอาหารในร้านอาหาร ซึ่งค่าครองชีพที่กรุงเทพก็ราคาไม่สูง แต่ก็มีคุณภาพที่ดี หรือว่าเราจะเลือกอยู่ระดับกลางหรือหรูหราก็สามารถเลือกได้อีกด้วย และไม่ว่าเราจะอยากทานอาหารไทยในร้านอาหาร หรือจะไปนั่งตามบาร์ที่สวยงามก็มีให้เลือกหลากหลาย รวมถึงตลาดนัดกลางคืนที่มีชีวิตชีวาและมีสีสัน จะไปเที่ยวตลาดนัดกลางคืน หรือถ้าอยากไปห้างที่หรูหราก็จะสามารถเลือกได้อีกด้วย แล้วกรุงเทพก็ยังมีโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย ถึงจะมีความทันสมัย แต่ก็ยังมีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีความน่าอยู่มากๆเลยทีเดียว กรุงเทพก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีความเจริญอย่างมากในช่วงสองศตวรรษที่ผ่านมามีการขนส่งระบบสาธารณะที่ทันสมัย ซึ่งระบบขนส่งสาธารณะที่กรุงเทพมีความสะอาดและครอบคลุมเกือบทั้งเมือง แล้วก็ยังมีโครงสร้างพื้นฐานทางอินเทอร์เน็ตที่ดีอีกด้วย และเมื่อได้พูดถึงการดูแลสุขภาพในเมืองนั้นมีความยอดเยี่ยมมากๆ มีโรงพยาบาลที่มาตรฐาน หรือมีคลินิกที่ค่อนข้างทันสมัย และยังมีแพทย์พยาบาลที่มีความรู้ และห้างสรรพสินค้าก็มีการออกแบบอย่างสวยงามและหรูหราและเกือบทุกย่านใกล้เคียงก็ยังมีสวนสาธารณะให้ไปพักผ่อนอีกด้วย ก็ถือว่ามีย่านสีเขียวแทรกอยู่ในใจกลางกรุงเทพอีกด้วย ซึ่งสื่อฮอลลีวูดหรือชาวตะวันตกอาจจะมองว่ากรุงเทพล้าหลัง มีความสกปรกหรือวุ่นวาย แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาสร้างมาเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวหรือเปล่า เพราะว่ากรุงเทพที่เขาเห็นเป็นเมืองที่เจริญและทันสมัยมากๆ และอีกอย่างหนึ่งที่กรุงเทพก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆ เขาคิดว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ปลอดภัยมาก เมื่อพูดถึงเรื่องอาชญากรรมบนท้องถนน กรุงเทพให้ความรู้สึกว่าปลอดภัยมากกว่าโตรอนโตอย่างแน่นอน เขาได้บอกว่าเขาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมาเป็นระยะเวลา แปด ปีแล้ว ไม่เคยรู้สึกว่าเป็นเมืองที่ไม่ปลอดภัยเลย เวลาไปไหนมาไหนก็รู้สึกอุ่นใจ และพื้นที่สาธารณะก็ได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด ซึ่งเขาบอกว่ามีความแตกต่างจากโตรอนโตมาก ที่นั่นจะต้องหลีกเลี่ยงอาชญากรรม ก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ ถ้าไม่ระวังอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินก็ได้ เขาเล่าว่าครั้งหนึ่งเคยเดินที่สวนสาธารณะที่โตรอนโตก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนขี้เมา ซึ่งเพื่อนของเขาก็ได้บอกว่าก็เป็นแบบนี้แหละที่นี่ และตามสวนสาธารณะก็จะถูกยึดครองโดยคนไร้บ้าน ซึ่งคนไร้บ้านก็จะมากางเต็นท์นอน ซึ่งจะดูไม่ดีจริงๆ ซึ่งตามสวนสาธารณะปกติก็จะมีเด็กๆมาเล่นอยู่ใกล้ๆ ในขณะที่ผู้ชายที่เป็นคนไร้บ้านก็จะตะโกนใส่ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาอีกด้วย ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยกับเด็กๆได้ ซึ่งในกรุงเทพจะไม่เป็นอย่างนั้น จะมีความปลอดภัยมากกว่ามาก ซึ่งเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นของคนที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ ว่าจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์แรกนะคะได้บอกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ทันสมัยมีอารยธรรมและความปลอดภัย ส่วนคอมเมนต์ต่อไปก็ได้บอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งกับการประเมินของคุณ ฉันก็อาศัยอยู่ในโตรอนโตมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว แทบรอไม่ไหวที่จะออกไปจากที่นี่ การขนส่งสาธารณะก็สกปรกและไม่มีประสิทธิภาพ ส่วนสวนสาธารณะก็ถูกยึดครองโดยคนไร้บ้าน ซึ่งต่างจากที่กรุงเทพ การขี่สกูตเตอร์ก็มีความปลอดภัยกว่าที่นั่น ผู้คนก็เปิดกว้างแล้วก็มีความเป็นมิตร สามารถพูดภาษาและเข้าใจวัฒนธรรมได้ การอยู่ที่กรุงเทพฉันไม่เคยรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเลย เดินไปทางไหนก็รู้สึกอุ่นใจ เมืองไทยเป็นเมืองที่มีความสุขมากๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปก็ได้บอกว่าฉันเห็นด้วยกับคุณทั้งหมด ฉันขายคอนโดของฉันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และตอนนี้ฉันใช้เวลา หกถึงเจ็ด เดือนในช่วงฤดูหนาวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็มีมาตรฐานการครองชีพที่ดีกว่าที่โตรอนโตอีก ส่วนคอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวว่าที่ประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธ เป็นสิ่งที่ทำให้วัฒนธรรมไทยดีที่สุด ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าเป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมมากๆ เข้าถึงข้อมูลเชิงลึก และปัญหาที่อยู่อาศัยก็เป็นแบบเดียวกันในเมืองใหญ่ของฝรั่งเศส ส่วนคอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวว่าฉันคิดว่ากรุงเทพมีความวุ่นวายในการจราจร แต่ฉันก็ชอบความวุ่นวาย มันเจ๋งมากที่ได้อยู่ท่ามกลางมอเตอร์ไซค์กว่า หนึ่งร้อย คัน ส่วนความคิดเห็นถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าเป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมมากๆ เป็นการเปรียบเทียบชีวิตทางฝั่งตะวันตกกับชีวิตในประเทศไทย ฉันก็กำลังจะย้ายไปพัทยาอย่างถาวร ส่วนคอมเมนต์ถัดไปได้บอกอีกว่าฉันก็อยู่อาศัยในซานฟรานซิสโก ทุกสิ่งที่คุณพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็เหมือนกันทุกประการ ซึ่งฉันเป็นคนอเมริกัน แต่ระบบรักษาพยาบาลนั้นก็แย่พอๆกัน ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้กล่าวอีกว่าซานฟรานซิสโกกับลอสแองเจลิสก็อยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน เป็นเรื่องที่น่าแปลก ที่เมืองพวกนี้กลายเป็นเมืองที่มีอันตราย มีเต็นท์อยู่ไปทั่ว และก็กำลังจะมีปัญหาเพิ่มมากขึ้น ส่วนคอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวอีกว่ากรุงเทพดีกว่าเยอะมากๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปก็ได้กล่าวว่าในขณะที่คนไทยก็อยากย้ายไปอยู่ที่อื่นเหมือนกัน นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ของคนที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Thailand Together ของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ